สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูเบียร์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ หก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูเบียร์จะมาสอนวิชา บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เรื่องสถานที่ต่างๆที่หนูรู้จัก หน่วยสถานที่ต่างๆที่หนูรู้จัก ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เรามาฟังนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปตลาด เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ไปฟังกันเลย
เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ่งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ่งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ่งเตรียมหยิบตะกร้ายิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวไว ถึงตลาดกุ๋งกิ่งยิ้มแฉ่งของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ่งตามติดคุณแม่ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นากุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดีกลิ่นเหม็นไม่มีเหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่มกดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสดสะอาดคะน้าผักกาดถั่วหอมหัวใหญ่ ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลีกินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โตละมุดส้มโอแตงโมผลใหญ่ มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัดเครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพันทั้งน้ำปลาน้ำตาลกะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทาไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่เป็ดไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวังเพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการซื้อไอ
เอาละนิทานของเราก็ได้จบลงไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ให้เด็กเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเจ็ด คำสั่งลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน และเขียนคำตามรอยปะ ให้เด็กดูภาพด้านขวามือ รูปแรกจะเป็นรูปสวนสัตว์ ให้เด็กใช้ดินสอเขียนตามรอยปะคำว่าสวนสัตว์ สวนสัตว์เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีสัตว์มากมายหลายชนิด รูปที่สองรูปตลาดให้เด็กใช้ดินสอเขียนตามรอยปะคำว่าตลาด ตลาดจะมีทั้งผักและผลไม้วางขายให้เราเลือกซื้อนะคะ ต่อมารูปที่สามโรงพยาบาล ให้เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นเขียนตามรอยปะคำว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นสถานที่รักษาคนป่วยคนเจ็บ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย เราจะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ต่อมาเด็กๆมาดูรูปฝั่งขวาซ้ายมือนะคะ รูปแรกนะคะ คุณแม่และลูกถือตะกร้า เด็กๆคิดว่าคุณแม่และลูกถือตะกร้าจะไปที่ไหน ให้เด็กโยงเส้นภาพให้ถูกต้องนะคะ รูปที่สอง เด็กผู้ชายวิ่งหกล้ม เราควรไปที่สถานที่ไหน รูปที่สามคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ คุณพ่อสะพายกล้อง แม่กับลูกสวมหมวก แสดงว่าสามคนนี้เขาจะไปเที่ยวที่ไหน ให้เด็กลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับการเขียนคำตามรอยปะของเราให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานให้ครูเบียร์ดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ